อไปไม่ได้ บางทีเรากำลังคุยเข้าใจว่าคุณก็หวังดีอ่ะมีทางออกดีๆ มีพลังงานสะอาด อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้แพร่หลาย แล้วก็คือบอกอย่างยังไงอ่ะจริงใจด้วยว่าอย่างเช่นที่บอกถึงเรื่องซูเปอร์ปาล์มซูเปอร์ปาล์มมีคนให้ข้อเสนอว่าเอ้ยระวังนะมันมีผลกระทบกับเรื่องการบุกรุกทำลายป่า คือเวลาวิเคราะห์เนี่ยสามร้อยหกสิบองศาให้รอบด้าน ข้อดีเราเห็นอยู่ ข้อดีในเชิงทุนในการลดต้นทุน แต่ข้อเสียที่จะเกิดขึ้นล่ะ เราต้องเข้าใจภูมิสังคมของประเทศเรา อิทธิพลทางการเมือง อิทธิพลของท้องถิ่น อิทธิพลของนายทุน พวกนี้ต้องมองให้รอบด้าน และบางทีเนี่ยถ้าเราช่วยกันวิเคราะห์ให้รอบด้าน และเมื่อมันจะต้องตัดสินใจก้าวเดินต่อไป เมื่อวิเคราะห์รอบด้านแล้วจริงใจต่อกันแล้วมันเดินไปได้ แต่ตอนนี้มันกลับดักมันอยู่ที่ทัศนคติที่ไม่ดีต่อกันมันก้าวไม่ได้ และตอนนี้ไปพึ่งพิงต่างประเทศความสำคัญกับประเทศรอบด้านของเราดีไหม เขารักเราหรือเปล่าประเทศรอบด้านน่ะ แล้วเราพึ่งพิงนี่จริงความเสี่ยงมากคือเราซื้อเราพึ่งพิงประเทศรอบด้านบ้านตลอดเลยนะ แต่ละพอเราไปเราก็จะรู้ว่าเรารู้สึกยังไง ตอนที่ไปวัดที่มีพระแก้วมรกตอยู่เนี่ยไกด์เขาพูดว่ายังไงถึงคนไทย แล้วก็
บอกระวังเอามาจากเชียงใหม่
<laughs>
เอาเรื่องจริง
แต่เวลาเขาพูดเขาไม่พูดอย่างนั้นไงฮะค่ะ
โทษนะครับโทษนะฮะสองสองประเด็นผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ผมคิดว่าอย่างนั้นโจทย์เนี่ยควรจะเป็น
อืม
สมดุลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพลังงานนะครับสมดุลนี่คือ นะฮะคือทั้งหมดเลยของประเทศ
ใช่ ใช่ อ่า
ส่วนยั่งยืนอ่ะคือพลังงาน
ใช่อ่า
มันไม่ได้เอาสองอย่างมาอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยจะกลายเป็นว่าบางคนอาจจะมองชุมชนที่ไม่ถูกต้องกลายเป็นว่าชุมชนไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง
อืม
ซึ่งไม่ใช่นะฮะเพราะทุกอย่างในการพัฒนาทุกอย่างเนี่ยถ้าจะให้ยั่งยืนจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงฮะ สร้างบ้านนะฮะเพื่อให้อยู่ลูกหลานอยู่ได้ มันก็ต้องต่อเติมฝาต่อเติมหลังคา มันก็เปลี่ยนแปลงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาอยู่ที่คำถามเมื่อกี้เนี่ยฮะอันนี้เป็นคำถามที่ที่ดีมากเลยคำว่า clean นี่คืออะไร คือนิยามต้องชัดเจนว่า trade off เหมือนคำที่คุณใช้ ต้องดีกว่า ถ้าไม่ดีกว่าสำหรับทุกคนนะฮะสำหรับ stakeholder ทุกคน มันก็ไม่คุ้มนะฮะที่จะทำไม่ว่าสำหรับชุมชน ไม่ว่าสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะฮะแต่ขอโทษนะครับที่ผมไม่เห็นด้วย <laughs> ครึ่งหลัง เอ่อบังเอิญว่าผมผมทำการศึกษาของประเทศญี่ปุ่นเยอะมาก ประเทศญี่ปุ่นไม่มีทรัพยากรในประเทศเลย โอเคไหมฮะไม่มีพลังงานในประเทศเลย แต่พอไปดู list ของพลังงานสำรองทั้งหมดของทุกประเทศทั่วโลก ประเทศญี่ปุ่นอันดับสองของโลกฮะ ถามว่าอ้าวไหนบอกไม่มีมีครับอยู่ทั่วโลกเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองแค่ประเทศไทยประเทศเดียว พลังงานไม่มี boundary นะฮะไม่มีขอบเขตระหว่างประเทศไทยประเทศลาวประเทศ จำเป็นฮะถ้าเราจะให้ลูกหลานเราอยู่ได้ เราต้องมีพลังงานสำรอง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก เพราะฉะนั้นผมผมต้องขอแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยว่าถ้าเราไปปิดกั้นไม่สนใจที่อื่นไม่ถูกต้องอะฮะผมว่าเพราะลูกหลานต้องอยู่ครับ
แต่ขอโทษนะคะ คือเคยเข้าร่วมประชุมกับญี่ปุ่นเขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ย แบบยังไงอะ รัฐบาล ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนประเทศญี่ปุ่นที่ที่ที่เขาพูดมาที่ที่ฟังได้นะ เขาบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเขา เขาไม่มีแบบ แบบเหมือนรัฐบาลไทย เขาพูดงี้จริงๆ ที่ที่ที่เราฟังออกอ่ะ เขาบอกว่า เขาเขารัฐบาลญี่ปุ่นเขาดูแลประชาชนทั้งหมด เขาบอกว่างั้น
อืม ผมเถียงป้าได้ไหมขอโทษนะป้า
ได้ได้ได้ลูกได้
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลฮะ
อืม
อันนี้บังเอิญผมไปกับญี่ปุ่นเยอะมันอยู่ที่คนฮะ คุณภาพของคนญี่ปุ่นดีมากฮะเขาไม่ทิ้งกันฮะ
อ๋อ
แค่นั้นเองเขาช่วยเหลือกันมากเลย ผมอยากโอ้โหผมอิจฉาทุกวันเลยที่ไป
เขาเดินเข่าแถวแจกอาหารกันเลยครับ
โอ้
ของเราตีกันตายเลยนะ
โอ้ ใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลเขาก็ดูแลหมดนะครับ
ใช่ครับ
ฉัน
เพราะเขารักกัน
อืม
ผมไม่ได้ดูแลเฉพาะจังหวัดที่เรียกผมนะครับผมดูแลหมดทุกจังหวัด
เสริมเสริมนิดนึงอาจารย์ถูกแล้วครับคือจริงๆเราต้องเริ่มจากตัวเรานั่นแหละ ถ้าเราไปโทษแต่คนอื่นเนี่ยสุดท้ายเราก็ไม่ได้มองตัวเรา แค่นั้นนะ
ผมขอยกประเด็น in trend นิดนึงครับ ไม่ทราบว่าในที่ประชุมเห็นยังไงกับ nuclear fuel ไม่ใช่ฟิช
ขอไปขอเปลี่ยนกัน
ไปไกลเกิน
ไม่จริงมันสำคัญนะครับ
ตรงนั้นเห็นด้วยนะแต่ว่ามันยังเป็นเทคโนโลยีที่ไกลตัวเกินไปนะคือคำตอบมันยังไม่ชัดเจนแต่เป็นสิ่งที่เรา
เพราะจริงๆมันปลอดภัย
มันเป็นสิ่งที่กำลังพัฒนาแล้วก็ปลอดภัยสูงนะฮะตรงนี้เพราะว่าไม่ทราบทุกคนทราบหรือไม่ ปัจจุบันเนี่ยแท่งปฏิกรณ์แท่งไอปฏิกรณ์นะฮะที่ใช้ในโรงงานไอ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วโลกเนี่ย มีขีดความสามารถโรงไฟฟ้านี่มีขีดความสามารถในการเผาไอ้แท่งปฏิกรณ์นี่กี่เปอร์เซ็นต์ที่มาใช้งานในปัจจุบัน ข้อมูลนี้ไม่ใช่มาจากตัวผมเองนะฮะมาจาก National Geographic สิ่งที่ผมพูดถึงจะให้ข้อมูลเนี่ยมาจาก National Geographic ทั้งสิ้น เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีตราว่าใช้แล้วแล้วก็นำไปรีไซเคิลหรือไป เป็นกากนิวเคลียร์ แล้วอีกอันหนึ่งวันนี้ที่ผมจะได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมไม่เขาไม่เปิดเวทีให้ผู้ฟังเนี่ยได้พูด มหันตภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เราผมไม่ได้พูดว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่มีประโยชน์มีถ้าเราหาทางป้องกันมันได้แต่คำตอบวันนี้มันยังไม่ยังไม่มีหรือยังไม่ชัดเจน นะที่ดรศิรัตน์พงษ์เพียจันทร์ได้เคยพูดไว้เมื่อสามปีที่แล้วนะฮะปัญหาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยอันแรกคือความบกพร่องของระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะเขายกตัวอย่างของเชอร์โนบิลเรือที่ไอ เกาะทรีไมล์ความสะเพร่าของพนักงานนะฮะ แล้วก็เหตุสุดวิสัยธรรมชาติ นี่คือปัญหาที่ทำให้เกิดอุบัติภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์พูดกันแค่สามประเด็น แต่มีอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งไม่ได้พูดถึงกันและเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากถ้าเกิดขึ้น นะครับซึ่งในประเทศไทยโอกาสเกิดมีไหมมีถ้ามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ อุบัติภัยที่เกิดจากการก่อการร้าย ถามว่า เมืองไทยเนี่ยมีปัญญาป้องกันไหมไม่มีครับ กองทหารบ้านเราก็เห็นแล้วกองพันทหารกี่กองแล้วครับที่ถูกคนเพียงแค่สิบยี่สิบคนเข้าโจมตีและยึดอาวุธไป ราคาทหารเรา นะฮะค่ายทหารเรายังโดน และนับภาษาอะไรโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ค่ายทหาร เขาอาจจะใช้กำลังคนเข้ามาโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้นั่นหนึ่งสอง ระบบการป้องกันภัยทางอากาศบ้านเราก็ยังไม่ครอบคลุมยังไม่มีเครือข่าย network ไอ้ระบบเรดาร์ที่สามารถครอบคลุมได้ทั่วประเทศ เหมือนอย่างในอเมริกา อย่างในอเมริกาเนี่ยเครื่องบินที่บินเข้าใกล้โซนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือสถานที่สำคัญเขาเนี่ยเรดาร์เขาจับหมดแล้วตรวจสอบได้ เข้าปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเขามี interception ขึ้นมานะฮะเข้ามาป้องกันแต่เมืองไทยเราไม่ไม่มีและมีไม่ถึง ถ้ามีผู้ก่อการร้าย แค่ขับเครื่องบินเล็กส่วนตัวเนี่ยซึ่งเมืองไทยเนี่ยหาได้ง่ายและขับได้ง่ายมาก สักลำหนึ่งพุ่งเข้าชนเนี่ย ใครป้องกันได้ครับเมืองไทยและจะเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
แต่ทีนี้ผมขอ
นะฮะอันอันนี้อันนี้
ในทางเทคโนโลยีแล้วกันนะฮะ
เออ
ปัญหามันจะเกิดจากฟิชชันแต่ว่าถ้าฟิวชั่นจะไม่มีปัญหาอย่างแล้ว
ใช่นะแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงและกำลังจะทำเนี่ยคือ เทคโนโลยีปัจจุบัน
ฟิชชัน
ใช่ฟิวชั่น
อีกอย่างฟิวชั่นเนี่ยได้พลังงานมากกว่าตั้งสามเท่า
ใช่ใช่อันนั้นผมไม่ปฏิเสธแต่ว่ายังยังไม่สำเร็จ
ครับ ยังไม่สำเร็จ
ที่จะใช้ในในแง่ของการค้าในเชิงพาณิชย์จริง
มันเป็นไปได้ไหมฮะที่เราจะวิจัยของเราเองไม่ต้องพึ่งต่างชาติ
ไม่ได้
ๆยาก
ไม่ได้ใช่ไหม
เพราะเราไม่มีประสบการณ์เราไม่มี lesson learned
ครับ
ไม่แน่อีกร้อยปี
ครับ
ร้อยปีก็คุ้มนะฮะถ้าได้ฟิวชั่น
อีกร้อยปีข้างหน้าไงรอรุ่นหลังรุ่นรุ่นเราแค่คิดไว้
คุ้มนะฮะ แต่ต้องเริ่ม
ต้องเริ่มทำ
เอ่อขอขออนุญาตนะฮะไม่ไม่เห็นด้วยนิดนึงตรงที่ว่าเอ่อเมื่อกี้นี้เราไม่มีมาตรการนู้นไม่มีมาตรการนี้ป้องกันเอ่อเอ่อ เวียดนามจะมีไหมฮะ
อะไรนะอ๋อมีครับ
เวียดนามจะมีไหมฮะ ไม่ใช่ครับผมถามว่าเวียดนามมีวิธีการป้องกันผู้ก่อการร้ายไหมมีไม่รู้
อ๋ออันนั้นอันนั้น
นี่ไง
อันนั้นอันนั้นมันมันเป็นเรื่องของทางเวียดนามฮะ
เดี๋ยวทหารเวียดนามเขาเก่งกว่าทหารเรา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับทุกวันนี้ทุกวันนี้เรายังรู้เลยใช่ไหมฮะว่ามันเราทำลายไปแล้วที่มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อะไร
แล้ววันนี้เราก็ตรวจสอบมากขึ้นญี่ปุ่นอยู่ไกลนะครับเวียดนามอยู่ next door ไม่ใช่ไงครับ ไม่ได้จริงๆครับญี่ปุ่นเราควบคุมไม่ได้ ถ้าผม มากตัวหนึ่งนะฮะผมควรจะเลี้ยง ประเด็นนี้เป็นประเด็นอาเซียนกำลังถกกันอยู่นะฮะ ว่าถ้าไทยกลัวด้วยสาเหตุอะไรแล้วแต่เมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างซึ่งผมเห็นด้วยนะครับประเด็นอยู่ที่ว่าแล้วเราจะไม่เข้าไป control เหรอเราอยาก control เองหรือเราอยากจะปล่อยให้เพื่อนบ้านเราทำ แล้วเรามั่นใจเหรอว่าเขามีวิธีการป้องกันและถ้าเขาไม่มีล่ะใครเดือดร้อน ตั้งคำถามให้ดีนะฮะในใจแล้วตอบตัวเองด้วยเพราะว่าผมผมไม่มีคำตอบแต่ผมถามกลับเท่านั้นเอง ทุกประเทศกลัวกันหมดฮะนิวเคลียร์แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเพื่อนบ้านเขาทำเราจะทำยังไงขนาดญี่ปุ่นอยู่ตั้งไกลเรายังทำลายมันไปแล้วชุดหนึ่งเลยครับ และถ้าเกิดที่เวียดนามล่ะครับ เป็นคำถามนะฮะ ผมเข้าใจว่า นิวเคลียร์น่าจะไกลตัวไปหน่อยหรือเปล่าฮะวันนี้ กลับกลับมานิดนึงดีไหมฮะ
ที่จริงมีชุมชนที่ยังไม่ได้พูดใช่ไหมคะ
เชิญเชิญนะฮะ
อ่าเพราะว่านี่เป็นกรุงเทพ
เชิญเชิญเชิญแตะประเด็นได้เลยฮะ
ค่ะชุมชนมีอะไรที่ทางสงสัยหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนว่าเราฟังมาวันนี้แล้วเรามีความเห็น
จริงๆเราก็ชุมชนกันทั้งนั้นแหละฮะเพียงแต่เราสวมหมวก
นะคะใช่ใช่เออ
อะไรอยู่ทั้งนั้นแหละสุดท้ายเราก็กลับบ้านไปชุมชนของเราทั้งนั้น
เออถ้าถ้าอย่างนั้นในฐานะชุมชนนะพูดในฐานะชุมชนนะคะ
ใช่ใช่ชุมชนเลยครับทุกคนคือชุมชนนะ
ชุมชนอยู่กรุงเทพเนี่ยบางทีเรารู้สึกเราเหมือนผู้ด้อยสิทธินะเพราะปรากฏว่าพี่น้องชุมชนที่เป็นพวกที่อยู่ในชุมชนแออัดด้วยซ้ำเนี่ยแต่อยู่ใกล้แหล่งที่เขาต้องกำลังจูงใจที่จะใช้พื้นที่เนี่ยได้ข้อมูลเยอะมากเลยได้ข้อมูลในทางที่ดีแต่คือมีความรู้สึกว่าข้อมูลเนี่ยมันต้องมันต้องทุกระดับเลยทุกระดับในการให้ให้คนทั้งประเทศตระหนักและรับรู้เท่าเทียมกันนี่ระดับหนึ่งเพราะอันนั้นเนี่ยมันคือแรงที่ว่าเวลามันจะทำให้ไม่ไม่เกิด
อย่าแยกเลย
bias เวลาถูกเพื่อนเนี่ยบอกแต่หางช้างแต่ไม่บอกช้างทั้งตัวนึกออกไหมคะเน้นการให้ข้อมูลกับคนทั้งประเทศกับอีกระดับหนึ่งข้อมูลเฉพาะแต่ข้อมูลเฉพาะนี่ก็คือต้องรับฟังก่อนด้วยเนี่ยคือการการรับฟังอย่างจริงใจว่าเอ่อปัญหาเขาคืออะไรภูมิสังคมเขาคืออะไรซึ่งมันอาจจะนำไปสู่โครงการ relocation อย่างที่อาจารย์เสนอแนะมาก็ได้แต่เป็นการย้ายอย่างที่ความความอะไรนะยินยอมพร้อมใจกันทั้งหมดนะไม่ใช่การข่มเหงน้ำใจว่าอย่างนั้นเถอะด้วยด้วยภาวะจำยอมอะไรอย่างเงี้ยคือกำลังคิดว่าทางเลือกต่างๆเนี่ยหนึ่งเรามีสารพัดวิธี วิเคราะห์ทางเลือกแต่บางอันเนี่ยที่อาจารย์บอกก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรืออย่างที่อย่างที่อาจารย์บอกว่า lesson learn เราไม่มีอ่ะพอ lesson learn เราไม่ดีเนี่ยเราจะวิเคราะห์รอบด้านได้ยังไงอ่ะในทางเลือกต่างๆดัง บางครั้งทางเลือกที่คนคนบอกเราว่าทางนี้ดีเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นพวกตาบอดคลำช้างเหมือนกันคือเขาก็เห็นแต่ข้อดีเหมือนกันนึกออกไหมคะมันไม่ใช่แต่ชุมชนอย่างเราเป็นตาบอดคลำช้างคนที่เสนอทางเลือกให้เราก็เป็นตาบอดคลำช้างเหมือนกันมันก็เป็นคนตาบอดสองคนมาร่วมตัดสินใจให้ประเทศชาติไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นประเด็นว่าความรู้เราไม่พอจริงๆนะในเรื่องพลังงานแล้วก็ความรู้ที่ถ่ายทอดให้ประชาชนทำให้เกิดการตัดสินใจผิดๆหรืออย่างที่เพื่อนท่านน่ะที่เป็นคน nunkorat สีมาด้วยกันเนี่ยจะ เออรุ่นพี่เหรอเออเขาจะพาเราไปผิดทิศหรือเปล่าอ่ะ
พี่ครับถ้าอย่างที่คุณพี่บอกผมใช้สื่อสารมวลชนมันช่วยได้ไหม
<laughs> ไม่พอไง เป็น
แต่ว่าถ้ายิงทุกสื่ออะฮะ
คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวขอขอแทรกนิดหนึ่งเราก็มีสื่อในมือเยอะนะครับ แต่ว่ายุคนี้
อืม อืม
ยุคนี้นะครับ พระเจ้าประเสนที่โกศลทรงพระสุบินว่าเห็นกระเบื้องลอยน้ำนะน้ำเต้าจม แล้วก็ไปถามพระเจ้าว่าเป็นเหตุใดนะพระเจ้าว่าในการและข้างหน้าคือวันนี้นะสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่มีคุณค่าเนี่ยจะถูกฝังลึกนะสิ่งที่ไม่ดีมีไม่มีประโยชน์เป็นไปเพื่อความบันเทิงเริงรมย์เนี่ยก็จะโผล่
เออ อืม อืม อืม
จะลอย
มาให้เห็นตลอดนะครับ มีเต็มเข้ามาทางสายอากาศจานดาวจงดาวเทียมบ้างอยู่ในยุคนี้ครับทำได้แค่นี้ครับ
ถ้าเราใช้เงินที่มากกว่าซื้ออะครับ
ครับอยู่ในยุคนี้ครับ อย่าไปฝืนฝืนพุทธพจน์เลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถ้าเราใช้เงินที่มากกว่าซื้ออะครับผมเป็นผมเป็นนักธุรกิจไง
เดี๋ยวจะซื้อเนชั่นหน่อยไหมครับ
อืม <laughs>
ซื้อสื่อ
ซื้อเนชั่น
ซื้อสื่อครับ
อ่า
ถ้าใช้ถ้าใช้เงินที่มากกว่าซื้อจะจะจะเป็นประโยชน์ไหมครับ
อาจารย์ที่พูดไปก็ออกสื่อแล้วนะครับนี่ออก
ซุน
เอฟ เอ็ม ที วี อโศกนะ ขอบอกนะเอาไปออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปผมจริงใจไง
ครับ
ใช่ใช่เออ
แล้วผมผมคลีนของผมอยู่แล้ว
ผมผมผมเสนอแนะทางวิชาการนิดนึง
ค่ะ
ไอ้เรื่องการสื่อสารเนี่ยจริงๆมันมันอยู่ในหลักสูตรนะเพียงแต่ว่าคนไทยเนี่ย
อืม อืม
เราพูดด้วยปากกันทุกวันฟังคนนู้นคนนี้
ใช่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 
เราลืมคิดไปโดยหลักการเลยมันมีข้อมูลแต่มันต้องมีผู้ให้สื่อและมีผู้รับสื่อนะฮะทีนี้ของเราเนี่ยมันอยู่คนละโหมด
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้สังคมไทยซึ่งผมใช้คำว่าสังคมค่อนข้างอ่อนแอนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการแตกแยกกัน เราฟังสื่อ อ่านเยอะเลยนะครับแต่ถึงเวลาใครไม่รู้ส่ง Facebook มาอุ้ยเขาว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นข้อมูลจริงเลย ที่เหลือผิดหมดเลย อันนี้อันนี้ก็อันตรายนะฮะเพราะฉะนั้นผมถามย้อนกลับโดยเฉพาะชุมชนชุมชนเป็นคนบอกเองว่าเฮ้ย
อ๋อ
ไม่เห็นความจริงใจ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลมันอาจจะจริงก็ได้แต่ว่าความไม่จริงใจของเขาเราก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าข้อมูลนั้นไม่จริง ใช่ไหม
คุณป้าครับสื่ออะไรน่าเชื่อถือสุดสำหรับคุณป้าครับ
ใครบอกป้าเชื่อใครบอกแล้วป้าเชื่อทีวีบอกป้าเชื่อหรือคนใกล้ใกล้ใกล้ๆบ้านบอกเชื่อ
ผมถามตรงประเด็น
อันนี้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 ถ้าจะว่ากันไปเนาะก็เราก็ดูหลายๆสื่อคือคือเราดูโทรทัศน์ ฟัง ฟังเอ่อวิทยุ แล้วก็บางทีก็ดูหนังสือพิมพ์บ้างเป็นบางโอกาส แถมว่าบางทีฉันยังดู เอ เอส
เอฟ เอ็ม ที วี ดูป่ะ
ดู
รู้จักไหมชื่ออะไร
เอเอเออะไรอะ
เอ เอส ที วี
เอ เอส ทีวี
เอ เอส ที วี
เอ่อ ถามว่าดูแล้วถามว่าเชื่อหมดไหม ก็ไม่ได้เชื่อหมดนะก็คือเราก็ต้องดูว่าถามว่าเสื้อแดงฉันดูไหมฉันดูเสื้อแดงฉันก็ดูเสื้อเหลืองฉันก็ดู เอ่อรัฐบาลฉันก็ดูฉันดูทั้งนั้นแหละดูโดยที่ว่าเราก็วิเคราะห์เอาเองว่าเราจะเชื่อถืออันไหน แล้วเราลองดูเอาเองแล้วกันว่าเดี๋ยวนี้ระบบ ทางเช่นว่า เอ่อรัฐก็ดีหรือหรือหรือพวกข้าราชการ ไม่ไม่ไม่ขึ้นพวกนะขอโทษฉันพูดเดี๋ยว ข้าราชการมันมันคือทั้งหมดน่ะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็น ไงอ่ะ มันมันถูกระดับ สรุปแล้วแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านหรืออบตที่ประชาชนเลือก มาณปัจจุบันนี่มันก็คือคล้ายๆกับว่า เขาไป ไปอยู่ใต้อำนาจของกระทรวงมหาดไทยเห็นไหมผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
ใช่ป่ะเออนั่นแหละ
เขาลูกน้องกัน
เนี่ย แล้วมันมาถึงระบบเนี่ยแล้วถามว่าจะให้ประชาชนเนี่ยไปเชื่อถือตรงไหนที่ว่ามันแน่นอนอะ แล้วเราก็ดูไปหมดแน่ดูถูกสิ่งถูกอย่างอ่ะอย่างเสือเหลืองนี่เราก็พูดเป็นกลางแล้วไม่ได้ว่าใครนะ เขาก็ไม่ได้ไปเที่ยวยิงเที่ยวตีใครเอาเสือแดงไปเที่ยวทำเกินไฟเหตุไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็โถ เราก็เอาเราก็มองเห็นเองไงอันนี้นี่พูดจากประชาชนพูดเราไม่ได้เราไม่ได้มีอะไรอันนี้วิเคราะห์เอาเอง อืมเราไม่ได้ไปเกลียดใครด้วยรัฐบาลเราก็ไม่เกลียดเพราะว่ารัฐบาลถูกรัฐบาลก็เหมือนกันหมด อันนี้เป็นประชาชนก็คือเรื่องจริงนะประชาชนนี่ไม่เคยเข้าเคยออกกับใครเพราะว่าต้องไปทำมาหากิน
ครับ
นี่ว่าเรามาเดือดร้อนไอ้เรื่องโรงงานนี่แหละถึงจะต้องมามาวุ่นวายมาต้องมาเนี่ยต้องมา
ครับ
มาทำแบบเนี้ยก็คือ คือเขาทำให้เราเดือดร้อนก่อนถ้าเขาไม่ทำให้เราเดือดร้อนเราจะไม่มา มายุ่งอ่ะประชาชนคือมีแต่เรื่องทำกินอย่างเดียว
ป่านนี้อยู่ในสวนแล้ว
ก็คือถ้างั้นถ้าความหมายของป้าหนูสรุปได้ว่าบางทีสื่อทุกตัวเนี่ย
อืม
เราฟังหูไว้หูแต่ข้อเท็จจริงที่เราเจอกับตัวเองหรือผลกระทบที่เจอคือสิ่งที่เราเชื่อมากที่สุด
อืมใช่ ใช่
เนาะ
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริง
ถ้าแก้ตรงนี้ให้เราได้ไม่ชัดเจนเราก็จะไม่เชื่อ
เราเรายังไม่เชื่อถือใครอะก็คือใครก็ถามว่าปัดตัวป่าเองป่าป่าว่าตัวป่าดีไหมป่าก็ต้องว่าป่าดี
อ๋อ
แต่คนอื่นจะมาดีเพราะป่ามันก็เป็นไปไม่ได้ เออ ป่าต้องว่าป่าดีทั้งนั้นแหละโดยที่เขาบอกแล้วไงว่าเราเราไม่เห็นความผิดของตัวเอง ถึงว่าเรามันต้องก็คือถ้าจะสรุป ประชาชนทุกคนแหละต้องใช้ธรรมะ เป็นเป็น เป็นยังไงด้วยอ่ะถึงถึงเราจะได้มองเห็นเงาของตัวเราว่าเออเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ถามว่า
ครับ
มันมันแต่มันก็ยากคนอ่ะไม่มีใครว่าตัวเองเสีย
ต้องวิปัสสนาครับ
อืม ก็ คือมันต้องเรียนรู้กันไปด้วยกันไงไม่ใช่ว่าเราจะมาแต่อีเรื่องบ้าๆบอๆสมมติเราก็ต้องไปทางทางนี้บ้าง
ครับ
โทษนะครับป้าขอโทษนะฮะโดยเฉพาะถามตัวแทนชุมชนเนี่ยถ้าแบบยกกรณีนี้เลย
เพื่อเอามาใส่
ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยฮะ เอ่อ ตัวแทนชุมชนได้เข้าไปเป็น liaison ให้กับโครงการด้วยหรือเปล่าฮะ ได้เข้าไปเป็นผู้ประสานงานกับโครงการด้วยหรือเปล่า
ขมเขาถาม
ผู้ประสานงานโครงการอ๋อไม่ค่ะ
โครงการอะไรก็แล้วแต่ของ ไอ อาร์ พี ซี ยกตัวอย่างอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
ทำไม
แล้วก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องไปทำทำไมต้องประสานงานล่ะคะ
ครับผมเพราะอะไรฮะ ก็เพื่อช่วยให้ทุกอย่างทุกคนได้ได้ win-win ไงฮะคือได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยเขาก็ได้พัฒนาด้วย ไม่ดีเหรอครับผมผมถามถามเป็นวิชาการนะฮะ ดีไหมครับ
เขาไปช่วยประชาสัมพันธ์ของเขา
ไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ฮะ
ประสานงาน
ประสานงานร่วมกับเขา
ประสานงานร่วม
เวลาเราทำงานคือเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นศัตรูนะคะ
ไม่ใช่ไงครับนั่นนั่นคือคำถามผมไงฮะ
เพราะฉะนั้นประสานงานมันไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น
อ้าว
ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นผู้ประสานงานหลักอะไรแบบนี้ค่ะหมายความว่าเวลาเราทำงานกันอย่างมีไอ อาร์ พี ซี ปล่อยกลิ่นเหม็นมาเราประสานงานให้เขามาคุยกับชาวบ้านจะแก้ไขยังไงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะแต่ไม่ใช่ว่าถ้าจะมีโครงการ
ครับผม อือฮึ
ว่าเนี่ยเขาจะมีโครงการใหม่นะเราต้องไปประสานงานกับชาวบ้านนี้ไม่ใช่หน้าที่
อ้าวแล้วอย่างนั้นจะมีช่องทางให้ตัวเจ้าของโครงการรู้ได้ไงฮะว่าชาวบ้านต้องการอะไรชุมชนต้องการอะไร
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการคือความถูกต้องค่ะไม่ใช่ต้องไม่ใช่ความต้องการที่ว่าเราอยากได้เป็นทุนการศึกษาหรือว่าเป็นเป็นนโยบายเป็นอะไรก็ได้ตามใจชาวบ้านไม่ใช่
ครับครับ ขอขอโทษนะฮะวนไปเรื่อยๆนะฮะคำว่าถูกต้องแปลว่าอะไรอีกอะ
ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากได้รับอะ
นั่นนั่นสิฮะแต่คุณไม่ไปบอกเขาไง
คือคือประชาชนกับกับทาง ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยจะจะมาลงพื้นที่พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา
อ๋อครับครับครับ
สรุปที่คุณป้าบอกมาตั้งแต่แรกคือ ไอ อาร์ พี ซี ไม่มีความจริงใจ
คือเขาบอกมาตั้งหลายปีแล้วนะเขาจะไปแก้ไขปรับปรุง ป้าโทรไปก็ กำลังแก้ไขอยู่
โอ้ป้าต้องโทรไปเลยเหรอไม่มีการประชุมแบบเดือนละครั้งสองเดือนครั้ง
โทรค่ะ คือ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  ถ้า คือณปัจจุบันเนี่ยกลิ่นเหม็นมันจะทวีคูณขึ้น
ครับ
ถึงเวลาเขาจะมี คือมันมันมัน จะบอกก็บอกไม่ถูกเนาะคือเริ่มแรกทีเดียวเราได้เดินเท้ากันมาเข้ากรุงเทพไปทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่ง ทางมาบตาพุดเขาเป็น เป็นเป็นตัวเดินหน้าแล้วก็เอ่อ ไอ อาร์ พี ซี ก็ต้องต้องตามเขา ตามมาคือตามมาเป็น คือเขาเรียกตามกฎหมาย
ครับ
กับกับทางเนี่ย นี่ก็ทำกันมาตลอดเวลาจนกระทั่ง ทาง ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเขาก็ เขาก็บอกว่าถ้าเหม็น ให้โทรไปเบอร์นั่นเบอร์นี่ แล้วก็ จนมาเรื่อยๆก็โทรกันนั่นนะเขาก็ไว้จะเบื่อเพราะเสียตังค์โทรกันเอง อืมแล้วที่นี่ไอ้บ้านไกลๆไอ้ที่เขาเหม็นกันก็ ก็คือประชาชนน่ะก็ได้แต่เหม็น ไม่มีเบอร์ ถึงเขามีเบอร์ไปให้ประชาชนก็ไม่ได้ รู้เรื่องอะ เหม็นเพราะ คือมันประชาชนอะวางงี้แล้วกันถ้าสามว่า ตาอินตนาจะมาพูดแบบเนี้ยจะมาพูดกันไหมไม่พูด ฉันน่ะที่จริงอะไม่ใช่ว่าฉันจะเป็นคนรู้อะไรหนังสือฉันเขียนไม่เป็นน่ะเนี่ย พูดฉันก็พูดไม่ได้ ฉันมาแรกๆฉันไม่ไม่รู้จะพูดอะไรนะก็คือคือ คือกลัวว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องอะลูกเข้าใจไหมไม่พูดอะไรก็คือตามเข้ามาตลอด แต่ที่นี่มัน มันคือไม่ไหวไงความกดดันของของในชุมชนเราอะ คือ ผู้ใหญ่บ้านก็ดีอบต.ก็ดี คือใครก็ดีแทนที่ว่า จะลงมาช่วยเหลือ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบคือกลิ่นเหม็นรุนแรง เขาก็ไม่ได้มาเดินไม่ได้มาอะไรให้
เอาไหนบอกว่าเขาดีไงผู้ใหญ่บ้านก็ดี
ครับเดี๋ยวผมขอเสริมสักหน่อยเนาะ
อ่าได้ได้ได้
โอ้
<laughs> นี่ก็เลยต้อง พูดไม่ได้ก็ต้องได้
ร้องเพลงก็ได้ครับ
ครับกับผมลุงน้อยเครือข่ายประชาชนภาคตะวันออกมาจากเมืองระยองมาบตาพุดนะครับ ก็ไม่ว่านักวิชาการหรือกลุ่มทุนทั้งหลายเนี่ยก็เคยไปพูดกับประชาชนว่าจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ ตอนหน้าก็พวกกับผมมาพูดว่าจะทำแต่ลับหลังก็ช่างเถอะ คณะอนันต์ปัญญาชุนไปหาผมถึงที่บ้านไปพูดกับผมว่าผมเองผมก็ทำอะไรไม่ได้ นี่ภาครัฐหรือเปล่าครับ ที่ไม่ยอมไปก็คือนายกคนนี้แหละตอนหาเสียงไปถึงบ้านผม ท่านกอบศักดิ์ไปดูแถวบ้านผมกลับมาลาออก ผลกระทบของจริงๆคนระยองคนมาบตาพุดน่ะ สิบปียี่สิบปีผ่านมาแล้ว มีใครเคยแก้อย่างจริงจังเมื่อกี้ท่านอาจารย์ถามว่าคุณเชื่อถือใครบ้าง ผมตอบจริงๆผมไม่เชื่อถือใครสักคนเลย ผมเชื่อถือตัวของผมเอง ไม่ว่าการเจ็บป่วยมีปัญหาอะไรทั้งหลายผมไม่เห็นมีใครยื่นมือเข้าไปช่วยคนมาบตาพุดคนระยอง แต่พยายามเอาไอ้โรงไฟฟ้าเนี่ยไปตั้งได้จริง ไม่รู้กี่โรงแล้วมาบตาพุดเนี่ย แต่เคยให้แสงสว่างกับคนระยองไม่โรงไฟฟ้าแถวนั้นน่ะ ที่คนระยองได้ใช้ไฟฟ้าอยู่เท่าทุกวันเนี่ย ไฟฟ้าจากเขื่อนภูมิพลไปอยู่เมืองระยองเนี่ย คือเครื่องที่สองมั้งที่เปิดใช้ ไฟที่แสงสว่างเมืองระยองอ่ะของโรงไฟฟ้าภูมิพลนี่แหละ แต่โรงไฟฟ้ามาบตาพุดสารพัดที่จะตั้ง เคยให้ประโยชน์อะไรกับคนระยองคนมาบตาพุดมั่ง แม้แต่น้ำในอ่างเวลาเนี้ยสารโลหะหนักปนเปื้อน ได้รับรู้แต่ไม่มีการแก้ไข นี่อันนี้ที่ผมพูดกับนักวิชาการของญี่ปุ่น บอกเวลานี้เขาเป็นห่วงมากแหล่งน้ำดิบของเมืองระยอง มีสารโลหะหนักหลายตัวที่อยู่ในแหล่งน้ำนั่น รัฐยังผนวกเอาแต่อุตสาหกรรมเข้าไปสร้างรอบอ่างน้ำ นี่ผลกระทบผลเป็นห่วงของคนระยองคนมาบตาพุด ที่ได้รับผลกระทบไอ้มลพิษพวกนี้ ผมบอกจริงๆแล้วเนี่ยการเจ็บป่วยของคนระยองคนมาบตาพุดเวลานี้ มีสองเรื่องมะเร็งกับระบบทางเดินหายใจ ผมไม่ได้ไล่ทิ้งโรงงานเนี่ยผมบอกว่าอุตสาหกรรมเนี่ยพยายามแก้ไขมลพิษให้ดี อุตสาหกรรมอยู่ได้ต้องให้ประชาชนอยู่ได้จังเมื่อกี้ท่านว่าควรจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม ผมถามว่าท่านคนถามว่าควรจะย้ายไปอยู่ที่อื่นถ้าท่านอยู่ที่นั่นมาก่อนเขาบอกให้ท่านไปท่านจะไปไหม
เอ่อถ้าต้องไปก็ไปครับ
เรียกว่าบรรพบุรุษเราสร้างไว้ให้เขาสร้างไว้ให้ลูกให้หลานอยู่แต่ทำไมภาครัฐคือเข้าไปถึงแม้แต่วัดก็ไล่รื้อหนีอย่างเงี้ย
จริงถ้า
มันเป็นธรรมไหม
จริงๆถ้าจำเป็นมันก็ต้องไปอะครับ
ทางนั้นก็คนภาครัฐก็คือจะทำไงก็ทำได้ประชาชนฉันไม่ยอมอ่ะ
อย่างนี้ฮะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้สอนให้เรายึดติดถูกไหมฮะ
ใช่
อยู่กรุงเทพครับ
อ่ะสร้างในกรุงเทพไหมคะถ้าพี่จะย้ายเอาไหม
อ่ะย้ายย้ายดีครับ
ถ้าพี่อยากได้พวกโรงไฟฟ้าถ่านหินนิวเคลียร์สร้างพี่อยากได้
ย้ายดีครับย้ายก็ย้ายถ้ามันเป็นประโยชน์
ในบ้านพี่จะไป
ที่จริง
ต่อประเทศชาติจริงๆ
สรุปประเด็นตรงที่คุณลุงป้าพูดนี้นิดนึงนะคะในความเห็นที่ฟังเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
เหมือนกับว่าไอ้ตัวสิ่งที่สัญญิงสัญญาเอาไว้เนี่ยแล้วก็ไม่ทำตามสัญญาเนี่ยมันก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจแล้วมันไม่ไม่ใช่เฉพาะไอ้ตัวบางทีอาจจะมีอุตสาหกรรมดีๆที่จะเข้าไปก็ได้นะแต่ทัศนคติเขาไม่ไว้วางใจซะแล้วเพราะมันเกิดผลกระทบกับตัวเขาเองแล้วมันเหมือนกับว่าไอ้สิ่งเล็กๆที่มันเกิดขึ้นใกล้ตัวเนี่ยมันเป็นผลกระทบของการตัดสินใจกับเรื่องใหญ่ๆต่อไปในอนาคตด้วยดังนั้นเนี่ยคิดว่า คือตัวเองเชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะแล้วก็คิดว่านับวันมันก็จะเจริญขึ้นห้าปีเราอาจจะเจอเทคโนโลยีที่ยิ่งกว่านิวเคลียร์ก็ได้ที่ไม่มีปัญหาเลยแต่ณปัจจุบันนี้จะให้ชาวบ้านเขาเชื่อได้ยังไงในเมื่อปัจจุบันที่เขาเห็นอยู่เนี่ยมันยังไม่มีการจัดการให้ดีๆเลยแล้วก็เชื่อแน่ว่าอีตอนที่ตอนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการเนี่ยอันที่หนึ่งก็คงจะพูดแต่สิ่งดีๆความเจริญที่จะเกิดขึ้นพอมีปัญหาเกิดขึ้นไปพบประชาชนก็บอกจะแก้ไขถ้าบอกจะแก้ไขแล้วลงมือแก้ไขจริงจังยังคิดว่าชาวบ้านรับได้ ว่าพอบอกแก้ไขคอมมิตเมนต์เกิดแต่พอบอกแก้ไขแล้วก็บอกแก้ไขแล้วก็บอกแก้ไขแต่มันไม่เกิดผลในทางปฏิบัติไงคะมันก็เลยส่ง
ที่คน
จ้า
ไม่ผมตั้งข้อสังเกตที่นึงครับคุณลุงขอโทษทีเมื่อกี้เนี่ยน่าสังเกตมากเลย
อืม อืม
ที่คุณลุงพูดมาทั้งหมดเนี่ยใน communication คือ credibility ของมีเดียมันหายไปคือลุงไม่เชื่อมั่นใครเลยกับนายกก็ไม่เอารัฐบาลชุดไหนก็ไม่เอาแต่ลุงเชื่อญี่ปุ่นนะ
ก็คือมันมีจริงๆบ้านผมเนี่ย
ใช่ไงใช่ไงตรงนี้ไงฮะ
เวลาเนี่ยสารลงมีบ่อน้ำปนเปื้อนผม
ตรงนี้น่าสนใจน่าสนใจมากครับน่าสนใจฮะเพราะว่าแสดงให้เห็นว่าความศรัทธาอย่างที่ที่บอกมันหายไปทำให้เราไปเชื่อคนอื่นซึ่งไม่จำเป็นต้องมีศรัทธาก็ได้ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้อันตรายมากเลยเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ปัญหาของพลังงานอย่างเดียวเป็นปัญหาของสังคมทั้งหมดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ น่าสนใจ
คุณลุงคะถ้าถามอีกคำหนึ่งว่าแล้วถ้าเกิดจะอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนระหว่าง
ทาง
ชุมชนตรงนั้นกับ
แรงพลังงานของไอ
พลังงานโรงไฟฟ้าอะไรที่ว่าเนี่ยนะคะ
อาร์ซี ที่เรา ยังยังไม่เต็มไง
คุณลุงว่าเราควรจะ
แต่อยากจะลดให้เขา
มาคุยกันคนละครึ่งทางเรื่องอะไรที่เรารับได้
ให้เขาเต็ม
เรื่องอะไรที่เรารับไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าจุดร่วมมันอยู่ตรงไหนคะ
ถ้าตรงนั้นนะถ้าไม่มีมลพิษเนี่ยเราไม่ว่า ขออย่าให้มีมลพิษ นี่แม้แต่น้ำฝนก็กินไม่ได้ แค่อาบยังอาบไม่ได้น้ำฝนเนี่ย แล้วอุตสาหกรรมบอกจะปฏิบัติอย่างจริงจังน่ะ ปฏิบัติตรงไหนมั่งยี่สิบกว่าปีผ่านมาเนี่ย น้ำใต้ดินจากใสๆก็มาแดงเป็น มันเป็นยังไงบอกท่านกอบศักดิ์ไปเห็นแล้วต้องกลับมาลาออกนะไป ผมในบอล
คงมีเรื่องอื่นด้วย
อืม
คงมีเรื่อง
แสดงว่า
ผมถามว่าท่านกินได้ไหม
มันไม่ใช่โรงไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วทีเนี้ยมันก็คงเป็นเรื่องทุกเรื่อง
อืม อืม
จะ
ทุกภาคส่วนที่ไปดูเนี่ย
คือเมื่อกี้ที่ผมถามเครือข่ายอะนะฮะ
อืม
ความสำคัญอยู่ตรงนี้ที่ผมบังเอิญผมเคยผ่านงานที่บังคลาเทศกับที่จีนตัวอย่างคล้ายคลึงกันนะฮะ ก็คือ รัฐบาลเขา enforce เลยออกเป็นเป็นกฎหมายเลย คือชุมชนหรือเครือข่ายเนี่ย ปกป้องตัวเองอย่างเดียวไม่พอครับต้องมีหน้าที่ที่มาร่วมด้วย ต้องเข้ามาร่วมทำอยู่ด้วยเลยคุณอาจจะเถียงว่าทำไมต้องไปช่วยเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับเพราะว่าทุกโครงการมีผลกระทบไม่เฉพาะชุมชนแต่ด้วยโดยส่วนรวม ถ้าเป็นโครงการซึ่งได้รับอนุญาตกลางแล้วอย่างของจีนเนี่ยนะฮะ ตัวแลนของต้องอยู่ในคณะกรรมการด้วยต้องเข้าไปตรวจสอบด้วยต้องเข้าไปร่วมด้วยผมยกตัวอย่างอย่างกรณีเนี่ยของคุณลุงคุณป้าเนี่ย